เอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ เมื่อครั้งก่อนที่ผมเอาลูกกุ้ง สองหมื่น ตัวไปปล่อยที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ เดินทาง เก้า ชั่วโมงเลยนะ
ว่า
จากชลบุรีไปชัยภูมินะฮะ ผมไปส่งด้วยตัวเอง
มีแฮงเออเก้าชั่วโมงเป็นไงบ้างไม่รู้
และนี่เรากำลังจะเปิดเช็คกันว่า ผลลัพธ์ของมันจะเป็นยังไงบ้าง กับการเดินทาง เก้า ชั่วโมง
โอ้
แข็งแรงดีครับ
สมบูรณ์ดีเออ
อุ้ยฉันว่ามันสิใส่น้ำมาบ่ได้
ทุกคนก็ตื่นเต้นในความแข็งแรงของมันนะฮะ
โอ้ยข่อยก็อยากถ่ายคือกันล่ะ
รังสองชั้น
บ่แม่นคลิปบ่แม่นคลิปเดียว
แข็งแรงดีแข็งแรง
อู้สวรรค์
โอ้คนก็เฮ็ดจนชำนาญแล้วเนาะ
แม่น เอาเอ้ยฉันว่ามันเพิ่นสิใส่น้ำมานำ
พี่เสื้อฟ้านี่เป็นเจ้าของบ่อนะครับ เป็นเจ้าของบ่อให้เจ้าของบ่อปล่อยเองเลยฮะ
น่ารัก
ได้ขายเด้อ
วิวสวยมากนะครับ บ่อสวยมาก แต่ผมว่าน้ำมันตื้นไปหน่อย บ่อนี้นะน้ำน่าจะตื้นไปหน่อยนะครับ ถ้าถ้าโดยส่วนตัวผมแนะนำน้ำสักหนึ่งเมตรนะ นี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่ง พี่ผู้หญิงกำลังเครียดเรื่องสีกุ้งอยู่
อัน
<laughs> ว่ากุ้งมันสีไม่เหมือนกัน มันจะเป็นกุ้งชนิดเดียวกันไหม
ตัวแดงกับตัวดำนี่มันมันเป็นเหมือนนั่นบ่เนาะ
<laughs> มืดแล้วฮะ กว่าจะออก กว่าจะเสร็จเนี่ยมืดนะ อันนี้ประมาณสัก โอ้ น่าจะหกโมงเย็นได้ วิวกำลังสวยเลยครับ ก็ปลอดภัยดีนะฮะ กุ้งที่ไปส่ง ก็รออีกสี่เดือนมันโต ผมก็รับซื้อคืน กุ้งก้ามแดงเนาะ ใครสนใจเลี้ยงก็ทักมาได้ ปิดท้ายด้วยวิวสวยๆ สวัสดีครับ